สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะมาทำคลิปเกี่ยวกับความเชื่อ ที่คนแก่สมัยโบราณ เพิ่งได้บอกเล่ามาค่ะ มันเป็นความเชื่อของคนโบราณ ว่า ถ้าได้สร้อยมาใหม่ ใส่วันไหนถึงจะดีค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel ก็เลยมาทำคลิปนี้ เล่าสู่กันฟังนะคะ ว่า ถ้าเราซื้อสร้อยมาใหม่ ออกจากร้านทองนั้น ควรใส่วันไหน และไม่ควรใส่วันไหน ทีนี้เรามาฟังวันที่ควรใส่กันก่อนเลยนะคะ ว่ามีวันไหนบ้าง วันที่ควรใส่นะคะ ก็มีวันจันทร์ค่ะ ถ้าใส่แล้ว จะเพิ่มเสน่ห์ มีคนรัก มีคนเมตตา วันพฤหัสบดี ถ้าใส่แล้ว จะเสริมด้านสติปัญญา ด้านศิลป์ เพราะวันพฤหัสบดีถือว่าเป็นวันครูด้วยค่ะ วันศุกร์ ถ้าใส่แล้ว ใครเห็นก็เอ็นดู เจรจาค้าขาย ผู้ใหญ่รักใคร่ ทีนี้เรามาดูวันที่ไม่ควรใส่นะคะ วันอังคาร ถ้าใส่แล้ว จะทะเลาะมีปากเสียงกับคนรัก วันเสาร์ ถ้าใส่แล้ว จะมีเรื่องเสียใจ และเสียความรู้สึก วันอาทิตย์ ถ้าใส่แล้ว อาจจะมีคนมายืมเงินหรือมีข้อความต่างๆมากมายมาขอความช่วยเหลือกับเรา อันนี้คิตตี้จังก็เอามาทำคลิปเล่าสู่กันฟังนะคะ ลองทำตามดูนะคะ เลือกวันใส่ที่ดีๆ จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะ ไม่เสียหายค่ะ อาจจะซื้อมาวันไหนก็ได้ แต่วันที่ใส่ ต้องเลือกสามวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นวันดีที่สุดค่ะ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้คิดจัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ